สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสามสองศูนย์สี่แคทเทอร์พิล่า โอ้ พอเดินก็โซ่ยานหน่อยครับ ย่อนหน่อยแต่ว่าสภาพสวยมากเลย ดีกับซีอยู่ด้วยกันครับ แต่ปุกกี้คนละเรื่องนะพี่น้องนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยองครับ ปุงกี้ พอๆกับที่ติดลมนะพี่น้องนะ ปุงกี้ปุงกี้เจ็ดฟันนะแล้วย่นเหลือหกฟันครับเนี่ย โอ้เดินมันเลยครับตัวซีนี่ ตัวดีก็เล่นอยู่ครับ เคลียริ่งครับ โอ้ หรือว่าพี่กับน้องนะ พี่กับน้องช่วยกันครับสามสองศูนย์สี่ อ่าที่ติดลมรุ่นนี้นะพี่น้องนะ โอ้ดีโคตรเลยครับ โอ้ เอา โซ่จะยานหน่อย แต่ว่าทำสีมาเนี่ยสวยดีครับ สามสองศูนย์สี่นี่โอ้หนักนะคันนี้หนักยี่สิบสามตันนั่นแหละครับ โอ้รอบเครื่อง โอ้นั่นเล่นต้องหักด้วยพี่น้องนะ โอ้ โอ้ เออแผ่บารมีเนี่ยเอาไว้ครับ ที่ระยองแดดจัดเลยครับพี่น้องนะ แดดจัดเลย โอ้ เดี๋ยวชาติ เจริญทรัพย์ขอ หลบฝุ่นหน่อยพี่น้องนะ เรียกงานเคลียริ่งโอ้มาไม่ทันวันก่อนเนี่ยเล่นสงสัยจะมันนะน้องนะ อ่ะ สามสองศูนย์ ซี นี่ ช่วงล่างจะ ยานไปหน่อยนะครับ แต่บุญกีนี่โคตรๆเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะขึ้น บ้านจัดสรรนะครับ จัดหนักเลยสามสองศูนย์ ดี ใช้แทรกเตอร์แมสซี่ครับโอ้ ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับพี่น้องลบฝุ่นก่อน ไม่ไหว นี่ครับเคลียริ่งกองแล้วก็เอาขึ้นสิบล้อไป โอ้จะไปเล่นต้นไม้ใหญ่วะเนี่ย อ่ะฝุ่นหายแล้วพี่น้อง ฝุ่นเริ่มหายก็พาไปดู <laughs> อ่าสามสองศูนย์ ดีหน่อย ดีกับ ซี อยู่ด้วยกัน โอ้สงสัยจะเจาะหินนะแถวระยองครับ เมื่อกี้นี่สึกเลยบุบเลย นู่นครับแมสซี่ โอ้ จัดเต็มครับจัดเต็ม เดี๋ยวหลบฝุ่นก่อนพี่น้อง โน่นครับเจอแต่งวง โอ้ยังไม่เต็ม โอ้ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ครับ อ๋อ กิ่งไม้มันเกินนะพี่น้องไม่ได้นะ อ๋อเดี๋ยวแกจะ โอ้บดไม่ได้ ไปแล้วครับ สองสี่ศูนย์ โอ้สวยดีสวยดี นี่ครับเมสซี่สามเก้าศูนย์ โอ้สามเก้าศูนย์นี่ใหญ่ดีกันนะ โอ้ตั้งฐานอยู่ข้างบนครับ เขาบอกว่าอะไรหาง่ายนะพี่น้องนะใช้ดีด้วยแกบอกนะครับ เมสซี่ก็ โอ้ แรงครับแรง <laughs> จัดเต็มเลยครับ เรียบร้อยโอ้แค่มีเออดีพี่น้องนี่ โอ้ใช้ตัวนี้กดเลยครับ โอเคเลย อ่ะ เออแถวระยองก็ทำงี้นะ โอ้ทั้งดีทั้งซีอยู่ด้วยกันครับอยู่คนละอยู่คนละข้าง เอาสติ๊กเกอร์มาห้าใบครับโอ้แต่รถเยอะเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีซีไหม เอา เราจะตามไปดูซี อยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ โอ้แถวนี้มีแต่ดินทรายพี่น้อง <laughs> โอ้คุ้มเลย เดี๋ยวหลบก่อนครับ หลบ พี่โนบพี่โนบ โอ้โหฝุ่นพี่น้องเลย โอ้เมสซี่ เขาจะเอาต้นไม้ออกครับ เดี๋ยวแจกสติ๊กเกอร์ครับ เดี๋ยวแจกสติ๊กเกอร์ก่อนครับพี่น้อง
ครับผม อ๋อ ใน YouTube มีด้วยใช่ไหมครับ
เอ้ย
เคยดูอยู่ครับ
ใช่ไหม นี่แหละตัวจริง
อ๋อ
เดี๋ยวกด ให้ด้วย บังเอิญอยู่ในนี้
ครับผม
โอเค อันนี้ใช้ดีไหม น้ำหนักเยอะไหมเนี่ยมันหนักหนักเลยตัวนี้เนาะ
หนักหนักอยู่ครับประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ตัน
อ่า อ่าวันก่อนพวกพี่ติดลมอยู่เข้าไปดูนะรุ่นนี้แหละ
ครับผม ลงลงพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> โอเค ฮะ
พรุ่งนี้เหรอ
รุ่นนี้เลย มิดเลยไปดูนะ <laughs> โอเคพี่น้องเจอ เอฟ ซี แล้ว เจอ เอฟ ซี ครับบอกโอ้ดูอยู่ดูอยู่ เราบอกว่าดูชาติ เจริญทรัพย์อยู่ผมมาระยองนะพี่น้องนะ ตอนนี้ชาติ เจริญทรัพย์อยู่ที่ระยองครับ ก็ มาธุระนะครับ ท่านใดที่ต้องการสติกเกอร์ก็มาขอได้ นะครับ ตอนนี้จะสร้าง เคลียริ่งขึ้นหมู่บ้านจัดสรรนะครับขึ้นหมู่บ้าน ก็จะเอาต้นไม้ใบหญ้าออก โอ้ อันนี้ก็จะกดครับ สามสองศูนย์ ซี จะจะเอาต้นไม้นะน้องนะ จะเล่นไม้ให้ อ่าให้หักนะเราสามสองศูนย์ ดี ก็เทอร์โบหกสูบคอมมันเร็วก็ ยกใส่ปีกนกโอ้เขาใช้ฮีโน่มาเลย มีตั้ง <laughs> มีตั้งแต่ เค ที นะครับ อืมใช้ฮีโน่ล้วนๆทีมงาน โอ้อุ้มหนักครับ ได้ไหม โอ้ คุณกระจายครับนี่ครับปุกกี้ใหญ่ ผมก็เลยรีวิวไกลหน่อยครับพี่น้อง อายุอานามนี่ประมาณสิบแปดปีนะตัวนี้ โอ้สภาพสวยสวยสวยครับสวยสีนี่ทำใหม่ แต่ว่าช่วงล่างอาจจะ บุบหน่อย โอ้ตัวดีนี่ จัดหนัก บุกกีหลวมด้วยครับ หลวมนิดนึง ทำงานเป็นทีมครับเร็วมากเลย ก็อาจจะ ลักษณะอย่างนี้น่าจะงานเหมานะพี่น้องนะ โอ้น่าจะเหมาหลายแสนครับท่านนี้ เพราะว่าแถวระยองเศรษฐกิจดี นะครับเศรษฐกิจดีก็ อ่า จะ อ่าค่าค่าครองชีพก็สูงนะครับพี่น้องนะ นะครับ อ่า <laughs> โอ้ ป๋า <laughs> ทำไรทำไรนะ ทำไร
ไปลงที่ไหนเหรอ
<laughs>
ลงบ่อบ่อขยะ
โอ้ กี่วันเสร็จนี่ อยู่นี่กี่วัน
วันที่น่าจะเสร็จแล้วนะ
วันนี้ก็เสร็จนี่
เดี๋ยวตอนนี้
วันนี้ก็ย้ายแล้วนี่ โอ้บอกวันนี้จะเอาให้เสร็จ แกรื้อไม้ออกครับ นี่ใช้ปีกนกครับ เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ด ซูโม่ โอ้ เค ที ก็มีพี่น้องนะ เค ที ครับ เค ที โอ้งานนี้ก็ จัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวต้องขออ่าเบอร์คนขับหน่อย เพื่อจะ ตามไปพี่น้องตามไปโอ้ ก็วิดีโอชุดนี้ memory เต็มครับ แต่ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามาเจอพอดีพี่น้องมาเจอก็ขอเขารีวิวเลย โอ้ จัดเต็มปุ้มแล้วครับวันนี้ ก็วิดีโอชุดนี้ memory เต็มครับพี่น้องนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระยอง แม่ระยองก็มี Cat เยอะเหมือนกันนะ ทั้ง C ทั้ง D เลยช่วยกันครับ พี่น้องช่วยกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ